อุปกรณ์
1
Service Unit
2
3/2 Way Valve NC Set by Push Button and Reset by Spring
3
5/2 Way Valve Set by Pressure and Reset by Spring
4
กระบอกสูบทำงานสองทาง Double Acting Cylinder อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดวาล์ว3/2ลมจะไหลจากรู P ไปรู A เข้าไปดันให้วาล์ว5/2เปลี่ยนตำแหน่งก้านสูบเลื่อนออก เมื่อปล่อยวาล์ว3/2ลมที่ป้อนให้วาล์ว5/2ถูกตัดปริงจะดันให้วาล์วกลับตำแหน่งปกติก้านสูบก็จะเคลื่อนที่เข้า